ข้อความก่อนนอนจากคนที่คุณคิดถึง เขามีข้อความอะไรจะพูดอยากคุยอยากบอกให้คุณรู้ คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาในตอนนี้ ข้อความก่อนนอนจากคนที่คุณคิดถึง เยียวยาหัวใจ ดูเหมือนตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงดูแลหัวใจเขา ดูแลหัวใจจากอดีต อดีตที่เจ็บที่ผิดหวังเสียใจ ช่วงเวลาเยียวยา การพัก พักผ่อน ฟื้นฟู ดูแล การมีคุณ เหมือนเขาต้องการมีคุณมาดูแลหัวใจเขา นะเหมือนเขาว่าทุกอย่างจะดีขึ้น การยอมรับความอ่อนแอของตัวเขาเองอะ การเชื่อมโยงกับความรัก การพึ่งพาอาศัยคุณ กับคนรัก ความรักเนี่ยเขาต้องการความรักความเข้าใจ เวลาพักผ่อน การดูแลตัวเขา การเจ็บปวด ช่วงพักแล้วอย่างไร เขาจะทำอย่างไร เปราะบาง ความเปราะบางของความรัก ความพัง หัวใจว่างเปล่า เขารู้สึกเหมือนเขารอการเติมเต็มความรัก ต้องการความรักความเข้าใจจากคุณนะ ข้อความก่อนนอนจากคนที่คุณคิดถึง คิดถึงในตอนนี้ เนี่ย ตอนนี้หัวใจเขาก็ว่างเปล่า เขาเหมือนไม่มีความรู้สึก ไม่มีอารมณ์ของ เหมือนรู้สึกสูญเสีย ไม่สนใจใคร ไม่รักใครแล้วหัวใจเขามีแต่คุณ เขาเหมือนจมอยู่กับอดีต กับความสูญเสีย ความผิดหวัง เขาว่าคุณลืมเขาไปแล้ว เพราะหัวใจว่างเปล่าอะ หัวใจเขาไม่มีความรู้สึกอะไรกับใครอะ ต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ รอการเติมเต็มแล้วอย่างไร เขาจะทำอย่างไร หน้ากาก ความไม่เข้าใจกัน ความปิดบังซ่อนเร้น เนี่ยมีเรื่องราวมากมายที่เขาอยากพูดอยากคุยอยากบอกให้คุณ หรือเขาอยากถามคุณอยากรู้จากหัวใจคุณ มีหน้ากาก หน้ากากที่ยังไม่ได้พูดคุย การดูแล ปอกลอก เสียผลประโยชน์เสียทรัพย์ ความรักเหมือนมีแต่ต้องการผลประโยชน์จากตัวเขาเองอะถูกหลอกลวง ปอกลอก ความนิ่ง นิ่งเงียบ อยากพูดอยากคุยกับคุณมากนะ คนที่คุณคิดถึงเขา เขารู้สึกคิดถึงคุณ โหยหาความรักความเข้าใจ